ไง ตอนนี้กำไรเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วยังเหลือหมุน ยังเหลือรอบหมุนอยู่ ยังเหลือ free spin อยู่อีกห้าครับ ยังไงครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับค่าย พี จี ลูกรักของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเกม Treasure of Aztec ครับผม สาวถ้ำของเรานั่นเอง อ่า ขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะ อ่า วันนี้ผมพกทุนมาแบบน้อยจัดๆนะครับผม ผมอยากทำคอนเทนต์แบบว่าทุน ห้าสิบ ครับ ไม่ต้องปั่นเลยแล้วซื้อ free game เลยมา เอาดิ คือผมไม่ปั่นอะ ทุน ห้าสิบ แล้วผมซื้อ free game เลย เรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ เออ วัดกันไปเลย ที่ ที่นี่นะ มา ผมเล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะที่นี่นะ ยังไงครับ สวย เก็บตัวคูณไปก่อน โห เสียดายหน้าชมพูครับ ไม่ลง ไม่เป็นไรครับ เก็บตัวคูณไป ตอนนี้คูณสิบแล้วครับ เออ ถ้าได้เกินห้าสิบคือกำไรนะครับผม จะได้ จะถึงหรือเปล่า โอ้โห ขาหน้าม่วงครับ รอบที่แล้วขาหน้าชมพู รอบนี้ขาหน้าม่วงครับ โอเค ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ ไปต่อครับ ไป รอบหมุนยังเหลือๆ เอา แล้วกำไรเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วยังไงฟรีในฟรีเลยหรือเปล่าครับ เฮ้ย เริ่มต้นที่หนึ่งครับ ฟรีเกมมูลค่าห้าสิบครับ ยังไง ตอนนี้กำไรเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วยังเหลือหมุน ยังเหลือรอบหมุนอยู่ ยังเหลือ free spin อยู่อีกห้าครับ ยังไงครับ สวย เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว มาดิ คูณยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้ยังไงครับ คูณยี่สิบสองกับอีกสามหมุนสุดท้ายครับ ผมว่ากำไรน่าจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะเนี่ย โอ้ย ดอกนี้เอาดิ เฮ้ย เอาดิ แล้วเขียวเต็มหน้ากระดานแล้วต่อด้วยตัวเจแล้วยังไหลอยู่อีกด้วย เอา เฮ้ย เอาดิ เออ ลองไปทำกันดูนะ ใครมีแบบทุนห้าสิบนะ แบบไม่ต้องปั่นอะไรเลย มาถึงลองซื้อดูครับ วัดใจดู เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาดิ แล้วทุนห้าสิบไง แล้วผมห้าวไงจังหวะเนี้ย ผมโดดขึ้นไปดิ ผมห้าวไงจังหวะเนี้ย ทุนมาแค่ห้าสิบครับ แล้วผมห้าวไง ไงครับ มา เปิดเทอร์โบด้วยกู เออ เอาดิ หน้าแดงมา ตัวเคต่อ เออ เอาดิ แล้วหน้าฟ้ายังไง ช่องแรก เอาดิ แล้วหน้าฟ้ามาเจ็ดพัน เอาดิ ไหลต่อไหม เออ มาดิ ทุนห้าสิบครับ เอาดิ เอาดิ แล้วผมห้าวอยู่แล้วด้วย แล้วผมห้าวอยู่แล้วด้วย เอาดิ ยังไง ตัวเจ ตัวคิว สวย สวย เคต่อครับ ยังไง เค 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 ดอกนี้สิบสี่ เค ไปดิ เออ ไหลต่อ ไหลต่อด้วย มาดิ แล้วสิบต่ออีกทีนึง ตัวเคมาช่องแรก ตัวเคช่องแรกไปอีกที หน้าฟ้า หน้าเขียว โอเค รู้เรื่องครับผม สิบห้าเค ดอกนี้ เฮ้ย เอาว่ะ เอาเรื่องจัดทุนมา ห้าสิบ ครับ โอ้โห เพียงพอต่อการเลิกครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ ไกลปูกูไปดีกว่าครับ ก็กำไรประมาณ ยี่สิบสี่เค ครับ กำไรลั่นๆเลยครับ เออ เกิดจากความห้าวครับ เกิดจากความห้าวล้วนๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรอีกในค่าย พี จี นะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ขอเกมมันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ